โอเค อ่า <coughs> สักครู่นะครับ สวัสดีครับน้องป๊อปปี้ด้วยครับผมน้องป๊อปปี้ใช่ไหมเอ่ยพี่ว่าพี่จำได้นะ โอเค วันนี้เราจะมาเล่นเกม Verdun อีกเช่นเคยนะ โอเค ขอต้อนรับสู่แนวรบฝรั่งเศส วันนี้เรามีภารกิจที่ ทำไมเข้าไม่ได้อะ อ๋อเนี่ย เราต้องอย่าเอาเมาส์ไปชี้ โอ้ แค่เปลี่ยนชื่อเองนะยังจำได้เลย เราเคยปรากฏตัวเราเคยบอกแล้วไม่ใช่หรือ โอเค ผมกำลังเลือกระหว่างเบลเยียม เอาเบลเยียมแล้วกัน อุ้ยแต่ squad leader โดนเอาไปแล้วเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ เออเนี่ยเบลเยียมป่ะ ไปเป็นหัวหน้า squad ของเบลเยียม ครับครับคุณพี่ โอเคป่ะเราไปลุยกันเลย โอเคป่ะลุย อ่ะ squad โอเค เห็นจอทุกอย่างชัดเจน โอเค มุ่งหน้า มุ่งหน้า โจมตี Attack ตอนนี้ยังเป็น Mortar Shield อยู่ Ability ของเรายังเป็นแค่ Mortar Shield เราต้องทำคะแนนที่ดีๆ มันจะเปลี่ยนจาก Mortar Shield เป็น Heavy Mortar Shield แล้วพอเปลี่ยนจาก Heavy Mortar Shield เสร็จปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น Super Heavy Mortar Shield แล้วคราวนี้แหละ เราจะได้ความบันเทิงมา ตกใจว่าเฮ้ย Reloading อาจจะมีแป๊บๆหน่อยนะครับพี่วันนี้ โอเคครับผม อุ้ย ผมปิงเท่าไหร่อ่ะโห214 ปิงผมเยอะนะเนี่ย วันนี้ผมบ้านะ ไอ้ ทำไมเราถึงคิดเงินล่ะ ผมเปลี่ยนเป็นในนี้ว่ะ เป็นไรเฟิลดีกว่า วันนี้ปิงไม่ค่อยดีเลยฮะ วันนี้ปิงแปลกๆ ทุกคนได้ยินเสียงผมชัดเจนหรือเปล่า ปิง200เลย อู้อู้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เบียว เอามาแล้วเบียว ไปบุกต่อ โอเค mortar shield ตรงไหนดีครับ อ่ะ ลงตรงนี้แล้วกัน โอเค mortar shield
Geliyor mu?
ฮะ มีคน
Sharp.
เปิดไปในเกมด้วย นี่เสียงชัดมากครับ โอเคครับผม ภาพกระตุกไหม
Sesim geliyor mu sesim? Sharp. Sharp. Sesim geliyor mu? Sharp. Sharp. Abi ses gelmiyor mu ya? Bir cevap ver ya.
ผมว่าผมไม่ได้เปิดเสียงหรือเปล่า
Hadi la hadi la hadi la.
โอ้โอ้โอ้ ไม่รู้มันคืออะไรนะ คือผมงงมากอ่ะ มันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันมีช่องไอ้มี voice command คืออยู่ดีๆก็มีคนไอ้เนี่ย อ้าว อ๋อ พอติดไหมครับคือครับตอนนี้เรเบียอยู่ครับโอเคใช่ผมภาพลื่นไหลไหมเอ่ยผมกำลังดูอยู่ว่า ผมได้เผลอกดปุ่มอะไรหรือเปล่า left alternate ไม่ได้กดนะ ช่างมันเถอะ โอเค สถานการณ์ตอนนี้คือ โอ้ยควัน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  mortar shield ผมทิ้งระเบิดตรงนั้นแล้วกันนะ ถ้าชัดแจ๋วครับโอเคครับผมแล้วผมอาจจะสมัครคอมมานโดอะไรก็ได้นะคอมมานโด โอเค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  โอเครับทราบ อุ้ยแก๊ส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 ใส่หน้ากากโดยด่วน โอ้ mortar shield เราเก็บไปได้3 kill แรม ต้อง วางสนามเพาะ หลบดีๆหลบดีๆ อุ้ย reloading reload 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 โอ้ยได้ มันเป็น SMG SMG hold your ground มัน lost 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 attacker แล้ว เอามีดนี้เอ้ยเอาปืนนี้แล้วกัน มันมีดาบไปปืน โอ้โห ไปได้ ท่านจะโลไหมถ้ามีโอกาสอะไรอะ โลอะไรเอ่ย โลอะไรก่อนครับ โอ้ย ทำไมมันยืนนิ่ง อู้ มันมองไม่เห็นเราเมื่อกี้ ใส่หน้ากากก่อน ได้ขาดอากาศหายใจเรียบร้อยขาดอากาศหายใจตาย เอือกระเอือกกระเอือกกระเอือกแตก แตกเอือก เอือกตายอย่างทรมาน ตอนนี้ เอาลูก artillery ลูก mortar shield ผิด shield โอ้ artillery อยู่สนามเพาะอยู่สนามเพาะ วิ่งไปเพื่อน เอื้อไอเวน ฟังที มีคนหัวร้อนละ สมาชิกในทีมเราหัวร้อน นี่ก็ทำเต็มที่แล้วผมก็รู้เท่าที่รู้ โอ้ยโอ้ยติดติด ไป มีใครไหมเคลียร์สนามเพาะ โอ้ย เฮ้ยผมไอ้นี้ไม่ทัน sorry sorry attack you attack you เขาไม่ได้เสียงปืนกลอะ โอเค เอ้ย มันนอนพื้นผมก็นึกว่าศพ เอาปืนพกก็ได้ มาเป็นไอ้นี่ละ โหลง artillery ไอ้นี่ artillery ยิง artillery ไปแล้วฮะแต่ artillery มันไป จุ่มขวาเยอะจังเลยวะ ผมก็ยิงไปด้านขวาเพื่อนก็ยิงไปขวาสรุปคือยิงไปขวาหมด โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่ไม่เสียเปล่าไม่เสียเปล่า อุ๊ยระเบิด อ่าฮ่า สควอตทีมคุณเลเวล31แล้วอุ้ยแจ่ม ตอนนี้ทีมเราเริ่มเข้าสนามพอได้แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไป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  Attack Attack อยู่เด้อ ค่อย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 ๆเถิบ เสียงเยอรมันนี่ว่ะ คุมไหมเพื่อน เยอรมัน เอื้อ นอติฟันนี่ เกิดเร็วเกิดเร็วเกิดเร็ว อังกฤษ เอื้อระเบิด ขาดเลย ไป อุ้ยไปลงสกายเลยภาพหน้าจอมันสั้น ภาพหน้าจอมันสั่นเมื่อกี้เวน เหลือ2นัด อุ้ยยิงไม่โดน เฮ้ยผมได้ยินเสียงระเบิด โอ้โห ข้างหลังเพื่อน เร็วเข้า ปีดปีดปีด Reloading โอ้ย SMG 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 มันโคตรโหดเลย ไปติดโดนหนาม สวยจริงเรา เอาเลยไปไหนอ่ะ เฮ้ยเหล่งยากเฮ้ยภาคนี้ ภาคนี้โลภาคนี้มันเอ ภาคนี้มันเล็งยากมากโอ้โห SMG โคตรโกงอ่ะ มันโกงมากอ่ะมันมี SMG อ่ะฝั่งเราไม่มี SMG เลยสักคนอ่ะ ฝั่งเราไม่มี SMG อ่ะอย่างมากสุดก็มีแค่ปืนกลหนักอ่ะไอ้ปืนกลเบา ที่มันต้องตั้งป้อมก่อนอ่ะถึงจะยิงดีแต่ SMG มันคือแบบโกงเลยอ่ะ submachine gun อ่ะ เป็นอะไรที่ลำบากมาก พูดเลย ตอนนี้ก็ต้องพึ่งหวังภาวนาให้เพื่อนเราสามารถ เจาะทะลวงเข้า แนวตั้งรับของศัตรูได้สุดท้ายเราก็คือแพ้อยู่ดี ศัตรูมัน GG รัวเลยพวกเองมีเอซับ ทีม no problem ทีมไม่มีปัญหา มีปัญหาที่อะไรเอ่ย